สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกกันเนาะสำหรับนิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก 0 0 5 2 7 นะครับ 0 0 5 2 7 นะครับ ก็ถือว่าเข้าที่ 5 กับ 0 นะครับจุดวิน ตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้าเนาะเลข 8 นะครับไม่มามาที่ เลข 5 ใครนำ 5 ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ แต่ว่าผมจับให้แค่ 3 ชุด2 ชุดนะครับเลข 5 จับไปที่ 53 กับ 56 ข้าม 50 ไป นะครับ แต่ว่าใครใช้ชุดวินหรือว่าจับทั้งหมดตามที่ผมแนะนำนะครับ ก็น่าจะเข้านะครับ ก็ผมจับที่ 8 ก็จับเลข 8 5 ผมไม่ได้จับผมก็บอกท่านจับ 5 ก็ 53 50 56 นะครับ ก็จะเป็น 6 ชุดรวมกับเลขเด่นมาด้วยกันเป็น 7 นะครับ แต่ว่าท่านเล่นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มันก็ได้แค่ 3 ชุด แล้วก็ 4 ชุดกับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ครับก็ถือว่าเข้าเนาะสำหรับแนวทางนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับนิเคอิเช้า VIP เรามาดูรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายออก 3 3 0 7 0 3 3 0ครับแล้วก็ 70แนวทางหลุดนะครับสำหรับรอบบ่ายนะครับก็เน้นในที่ 5 สลับกัน ไม่ได้สลับเนาะไม่มาเลยนะครับ 5 ไปออกเช้าก่อน ก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับสำหรับบ่าย แต่ตามว่าชุดวินนี่ชุดวินอยู่ในชุดนี้มาหมดเลย ตอนเช้ามาบ่ายนะครับ บ่ายไม่ติดเลยเนาะนะครับ กับส่วนนิเค อิบ่าย VIP หลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ 26 วันที่26เดือน5 2568เรามาดูนิเคอิเช้านะครับ เช้า VIP วันนี้นะครับวันนี้ให้เด่นที่ จุดวินก่อนเนาะ จุดวิน 27901นะครับ27901ส่วนเลขเด่นผมให้ที่2กับ7นะครับ เลข2กับเลข7ผมเน้นให้ที่เลข7นะครับวันนี้ใครชอบเลข2จับที่เลข2นะครับถ้าเป็น2ก็จะเป็น27 29 20แล้วก็21แต่ตัวนี้ผมเน้นให้ที่ จะเข้าเลข7เลข2ผมจับที่เลข2แล้วกันเนาะนะครับเลข2ก็จับ4ชุดเลยนะครับ27 29 20ก็21ส่วน3ตัว3ตัวผมเขียนไว้ข้างๆแล้วกันเนาะ3ตัวผมจับให้ที่ 2 9 1 เป็น129ก็ได้นะครับเนี่ยผมสลับตำแหน่งกันเฉยๆ129ก็ได้เลย จุดต่อไปครับ0 2 9มันก็สลับตำแหน่งกันเฉยๆนะครับตามจริงก็129แหละตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ29นะครับ ก็ตามนี้ครับ ที่น่าลุ้นที่สุดก็คือชุดนี้นะครับ3ตัว กลับไปกันต่อสำหรับนิเคอิบ่าย VIP บ่าย VIP ชุดวินนะครับ52701ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่5กับ2วันนี้แนวทางชนกันที่เลข2นะครับ แต่ตัวนี้ผมจับไปที่เลข5แล้วกันเนาะ เลขเด่นของเขาอยู่ที่5ครับจับที่เลข5ก็จับมา4ชุดเหมือนกัน จะเป็น52 57 50 51 3ตัวนะครับ จะไปที่750 751ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ก็คือ51ครับแนวทางก็มีแค่นี้เนาะนะครับชุดที่ติด51ก็ชุดนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 26 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านจิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับส่วนท่านที่ ถามกันมาเนาะรัฐบาลไทยผมลงคลิปให้แล้วนะครับลงให้วันที่ 25 นะครับ 25 ส่วนลาวพัฒนาก็ลงให้แล้วเหมือนกันนะครับลาวพัฒนาก็ลงให้วันที่ 25 นะครับก็เมื่อวานนี้เนาะ นะครับก็ ใครจะติดตามดูก็เข้าไปดู <coughs> ที่การติดตามนะครับท่านจะเห็นทุกคลิปเลยที่ผมลงนะครับ จะดูของ คลิปใหม่หรือคลิปเก่านะครับก็สามารถดูได้นะครับแต่ว่าใครกดติดตามไว้นะครับ แต่ว่าถ้าว่าท่านหาคลิปไม่เจอนะครับส่วนท่านที่เข้ามาใหม่ <coughs> นะครับหาคลิปไม่เจอนะครับก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เวลาท่านดูคลิปท่านจะ หาคลิปเจอง่ายนะครับ ก็ท่านเข้าไปที่ YouTube ของท่านนะครับ ก็ทุกท่านก็ดู YouTube อยู่แล้วนะครับ ท่านจะเห็นแถบข้างล่างนะครับมันจะมี เขียนคำว่าเป็นรูปบ้านหน้าแรกอยู่ข้างล่างนะครับหน้าแรกแล้วก็ ภาษาอังกฤษคำว่าช็อต แล้วก็มีเครื่องหมายบวกแล้วมันจะเขียนคำว่าข้างเครื่องหมายบวกนะครับก็เขียนว่าการติดตาม นะครับให้ท่านกดเข้าไปตรงนั้นแหละการติดตามนะครับ ท่านติดตามใครไว้นะมันจะขึ้นหมดเลยนะครับ แล้วท่านก็เลื่อนดูหาชื่อช่องผมนะครับอาเมกเลขมารวยแล้วก็กดเข้าไปดูนะครับท่านจะเห็นวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรผมอวยพรไปแล้วเนาะนะครับพอพูดเพลิน <laughs> ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้วันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่โชคดีนะครับ สวัสดีครับ